สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Home Tour รีโนเวทบ้านเดิมยังไงให้ดูเป็นบ้านมือหนึ่ง วันนี้ว่ากันถึงเรื่องของหลังคาบ้านฮะ ตามผมมาเลย นี่ครับคุณผู้ชมบ้านผมสวยไหมล่ะ อยู่กับตัวแทนของ เค แมท เรียบร้อยแล้วนะฮะ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ แนะนำตัวกันสักหน่อยหนึ่ง
ครับผมต้ออภิสิทธิ์ครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายครับ
ครับผมคนต่อมาฮะ
ครับผมป้อมครับอยู่ฝ่ายขายครับ
โอ้โหลอยหน้าลอยตาซะด้วย
พนม
ฮะ
สว่างอารมณ์
สว่างอารมณ์
เป็นหัวหน้าช่างเทคนิคฝ่ายขาย
ครับผมก็เป็นพลฮะเป็นเจ้าของบ้านครับ <laughs> คุณผู้ชมผมบอกเลยนะหลายๆคนนะครับมักจะคิดว่าเฮ้ยถ้าหากว่าหลังคาของเราเนี่ยมันมีปัญหามันแคลกมันเคลื่อนสีมันจืดสีมันจางเอ้าเราโทรไปเลยเฮ้ยมาเปลี่ยนหลังคาให้หน่อยเฮ้ยมันหมดยุคไปแล้วสมัยนี้เขานี่เขาเรียกว่าอะไรฮะ
การทำสีหลังคาใหม่ครับ
การทำสีหลังคาใหม่ถูกกว่าเยอะสวยกว่าด้วยแถมสีเนี่ยมีให้เลือกแบบเยอะมากๆสุดยอดเลยอ่ะเล่าให้เราฟังหน่อยฮะบริษัทนี้เริ่มต้นมายังไงครับ
ใช่ครับสิบสามเฉดสีเลยครับ ครับบริษัท เค แมท ก็ทุกวันนี้เข้าสู่ปีที่ ยี่สิบสี่ แต่เริ่มต้นเนี่ยเราเจาะกลุ่มพวกโรงงานอุตสาหกรรม
ด้วย โอ้
เรื่องของสีสะท้อนความร้อน
โอ้
เรื่องงานรั่วซึม
ฮะ
นะครับแต่ว่า สิบแปด สิบเก้า ปีหลังมาเนี่ยเราเริ่มเจาะตลาดกลุ่มบ้านเพราะว่าบ้านเริ่มเก่าครับ
อย่างบ้านของผมเนี่ยฮะมันมีปัญหาอยู่นะครับก็แจ้งไปทาง
ครับ
เค แมท ดูยังไงบ้างครับขั้นตอน
ก็เบื้องต้นเลยนะครับโทรมาปุ๊บนัดวันสำรวจหน้างานเราก็จะมาถามเจ้าของบ้านว่าวัตถุประสงค์คืออะไร
ฮะ
ต้องการเปลี่ยนสีหลังคาเพราะว่าหลังคาเก่าและดำ
ครับ อืม
นะฮะมีรั่วซึมไหม
เออ
อ่าถ้าเกิดมีรั่วซึมก็ต้องดูอีกว่ารั่วซึมยังไงรั่วซึมจากหลังคาหลักหรือว่ารั่วซึมจากส่วนต่อเติม
อ๋อ
เพราะส่วนต่อเติมชอบมีการทรุดตัว
อ๋อ
เราจะแก้ไขที่ปัญหาต้นเหตุอ่าก็ต้องดูหน้างานด้วยนะครับ
เออ คุยรายละเอียดกันไป
ใช่ครับ
เอามาถึงขั้นตอนการทำสีบ้างดีกว่าขั้นตอนเป็นยังไงครับ
ขั้นตอนง่ายๆล้างเช็ค
อืม
พ่นครับ
แค่นี้เองเหรอ
ใช่ครับ
เอ้า
หัวใจมีสามอย่างเอง
วันเดียวก็เสร็จสิ
แน่นอน
เฮ้ยวันเดียวเสร็จเออประเด็นหลักๆคือคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้
อ่า อ่า
ว่ามีการทำแบบนี้เขาเรียกว่าการทาสีหลังคานี่แหละ
ใช่ แต่เราเป็นระบบพ่นนะ
เออนะฮะ
ต้องถามว่าทำไมถึงต้องพ่น
ผมอาจจะถามด้วยว่าทำไมถึงต้องพ่นและอยู่ได้กี่ปี
อ่า เอาอย่างนี้การทำสี นะครับ ทุกอย่างเลยนะถ้าเกิดว่ามีเริ่มมีการพ่นเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นราชินีของการทำสี
อืมราชินีเลยเหรอ
เพราะมันสวย มันเข้าทุกซอก
อ่า
ทุกมุม กระเบื้องมีรอยทาบ รอยทับ มันเก็บรายละเอียดได้หมด
อืมนี่นี่เหตุผลว่าทำไมต้องพ่น
อืม ใช่
พ่นยังไง
อ๋อครับ อย่างแรกเครื่องพ่นเราก่อน เราใช้เป็นเครื่องพ่น Airless Spray
ฮะ
ซึ่งมันจะลดการฟุ้งกระจายของของสีได้เยอะมาก
มันก็คือเข้าสู่จุดหมายได้ดีกว่า
ใช่
ใช
มัน่จะโฟกัสไปตรงนั้นเลยทีเนี้ยเราพ่นกันสองรอบ
อืม อืมอืม ครับ
แต่ละรอบเราจะพ่นสองครั้ง คือมันทับไปสอง layer
อา
ก็เท่ากั่บสี่ชั้น
โอ้ โห
ประมาณนั้น
ก็โอเคนะ
ใช่ครับผม
อยู่หนาเลยนะแล้วทุกครั้งที่เวลาแบบว่าพ่นสีเสร็จต้องเอาโดรนตรวจตลอดเลยไหม
แน่นอน
ครับผม
โอ้โห
คือลูกค้าเองเนี่ย ไม่สามารถขึ้นไปตรวจ
ขึ้นไปได้
บนหลังคาได้
คือเอาง่ายๆแหละพอเสร็จทุกขั้นตอนแล้วก็ถ่ายส่งไปให้ดู
ครับผม
ตามมาตรฐานของเราเลย
ทิ้งบ้านไว้ได้ไหมเนี่ย
ได้เลย
โอ้โหได้สบายเลยครับผม
ล็อก ล็อกประตูบ้าน
ล็อกประตูบ้าน เปิดประตูรั้วให้เรา
ขอเปิดประตูรั้วให้เรา
เปิดน้ำเปิดไฟให้เรา
เฮ้ย
แค่นั้นพอ
ไม่รบกวนคุณอย่างแน่นอน
ไม่รบกวนคุณไม่เข้าบ้านคุณเด็ดขาด
ใช่ครับ
เชื่อใจได้
ใช่
ได้ครับ
ครับ
อยู่ได้กี่ปี
อยู่ได้กี่ปีอายุการใช้งานจริงๆนะครับเป็นสิบปี
เป็นสิบปี
นะครับแต่อย่างเงี้ยของคุณก๊อฟเนี่ยอย่างเราทำเนี่ยยังไม่เคยทำสีเรารับประกันให้ห้าปี
ครับ เหรอ
ใช่ครับ
ครับผม
ถ้าหากว่าใช้ไปใช้มาภายในห้าปีนี้
ลอกล่อนเราเข้ามาเก็บให้ลูกค้า
เออ
ไม่เสียตังค์
โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ฟรีไปเลย
ใช่ครับผม
ใช่
บางคนเนี่ยนะฮะเวลาพูดถึงการทาสีพ่นสีเขาก็อยากรู้นะว่าใช้ของยี่ห้ออะไร
ใช่
เออใช้ของอะไรล่ะที่นี่
ใช่ครับ อ่า เบื้องต้นเลยที่แจ้งไปประสบการณ์ของเรา
ครับ
ยี่สิบ กว่าปี
ฮะ
เรามีสีของเราใช้เองครับ
ทำสีใช้เอง
ใช่
เรามีเรามีเรามีสูตรของเรา
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เออ
นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะใช้ยี่ห้ออื่น
ครับ
นะครับ แต่มันไม่ตอบโจทย์เรา
อืม
เพราะฉะนั้นเราถึงกล้ารับประกัน ห้า ปีไงคุณครับ
อ่าเพราะฉะนั้นสุดแท้แต่คุณผู้ชมแล้วล่ะฮะผมบอกเลยนะเนี่ยฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่าคุณมีปัญหาเรื่องหลังคานะจะรั่วที่นี่ก็ทำให้ได้จะซึมที่นี่ก็ทำให้ได้และถ้าหากว่าคุณอยากจะเปลี่ยนหลังคาอะอะอะใจเย็นๆอย่าเพิ่งเปลี่ยนฮะเริ่มจากนี่ก่อนพ่นสี
พ่นสี
พ่นสีก่อนเลยแนะนำที่นี่ฮะ
แมท
เค แมท นะฮะติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ก็เรามี Facebook ของเรานะครับ กดหาได้เลยครับว่า เค แมท
อืม
ขึ้นแน่นอนครับ
ครับผมแล้วเบอร์โทรล่ะใครจำได้บ้าง
อ่า
อ๋อนี่ไงครับ
เฮ้ย
ไม่เหมือนคนอื่นด้วย
เฮ้ยเคยดูรายการเรานี่หว่าเอะอะ <laughs> ไม่ได้ใช้เชี่ยวอ่ะเวอร์ไวเว็บมีไหม
มีครับอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
มีครับผม
แหม ลายจริงเอาคุณผู้ชมติดต่อมานะ เค แมท นะฮะผมบอกเลยว่างานดีงานไวราคาไม่แรงครับผมขอบคุณมากๆครับพี่
คร
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ับผมดีคัรับ
บ คลิปจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะฮะคลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะกด Subscribe ให้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับเอ้ากดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับสนุกจริงๆสุดยอดฮะขอบคุณทุกคนมากครับ